สิซื้อได้อยู่บ่ได้อัน อ้าวหน่อไม้
นี่แต่หน่อไม้ล้วนๆ
มานั่นจังใส่เป็นหยัง
เออมันนั้นจังใส่ไปยังปีบ่เออมันนั้นจังใส่หิว
เออ
เออเออ
เอาก่อน
ใส่อันเดียว มันนั่นจังใส่มันหิวได้
วันนั้นจังเคยี
สบายด สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
เกี่ยเอาก็ได้
สิส่ง
ไปไปเอาไปตัด
พี่สาวเนาะพี่น้องกลับไปทำงานอยู่ไทยแล้ว
ไปโชคดีอยู่ดีมีแห้ง
<laughs>
นี่จะมาใหม่
มาเวลาจังมาใหม่เนาะพี่น้อง
<coughs> ทางปลอดภัย
เอาใส่ถุงเดียวก่อนวะแม่
ฮะ
เอาใส่ถุงเดียวก่อนก็ได้
ใส่ถุงเดียวก่อนก็ได้
บ่มีอีหยังมีแต่หน่อไม้ <laughs> เฮ็ดหนักๆจังซี่ก็คือหน่อไม้ที่เราหามามื้อก่อนนะพี่น้องมื้อวานนี้หั้นแหละ
ตัวนี้พักเว้ย
มียังอีกวะของเขาไม่ทำเลยเนาะ
เออของเรามีสำเร็จแล้วพี่น้อง
ดีเด้ อ
กลับบ้านแล้วพี่น้องกลับบ้านแต่ว่า
ไป ก็ไปเฮ็ดงานแล้ว
<laughs>
บ้านอยู่นี่บ้านอยู่นี่
สิได้อยู่บ่คันบ่ได้ก็บ่ถือ
ได้
ถือได้อยู่ให้ให้ไอ้ดอนบ่
เออ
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 ไข่สิบสองหน่วย แต่ไปให้มันผัก
โอ้
ไข่เป็ด ใบพวกมันอันนั้นพวกมัน
ไข่เป็ด ไข่เป็ดตัวเองวะนี่
เออเพื่อมันออกวะ
เออ
อะไร
จอดงามมันนี่
เป็ดจักโตวะคือได้ไข่ได้เลย
เป็ดสามตัว
อุ๊ยขย้อนสามโตเด้ยังได้ไข่คุ้ม
<coughs> เป็ดผูสองเป็น
ไป
ไป
หา
เอามาเอามาในอันนึง
ไปก่อนเด้อไปก่อนเด้อถือซอยแม่เทือนเดียวกับพ่อเจ้าค่ะ
ไปกันเด้อ
ไปก่อนเด้อ
มันก็ใส่สองอัน
โชคดี แห้ง
มันสิยางทางไหนวะทางนี้วะ
<laughs> ทางทางนั้นก็ได้นะมันจังบ่เปื้อนปานใด
ทางนี้เดี๋ยวมันจะบ่เปื้อนแฮะคือนั้นมันยากบ่ได้
ไปแล้วพี่น้อง
ลงแบบว่าโป้เด้อ
โอ้ฝากเงินไปให้ค่าน่ะให้ทรายแล้วบ่ อ๋อสายป่านไปใส่เด้
ปาน
ป่านเอ้ยไปกันเด้อ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
อ้าวบ่ได้นุ่งส่งซ้ำพี่น้องนุ่งส่งอยู่บ่คะ
ฝากเลย
โก
ฝากเลยเด้อ
เอาให้ดีฝาก
ฝากแล้ว
เออ
แต่เออ
บ๊ายบาย
นุ่งส่งอยู่บ่เกิดมัน
บ๊ายบายนุ่งตัวบ่
บ๊ายบายนะบ๊ายบายนะ
บ๊ายบายบ๊ายบายเท่าในเท่าที่เมืองกรุงเทพแหละ
บายเท่าเนี่ยหันเท่า
ไปเห็น
บ๊าย
สิเบื้อง
หนา
บายนะ
กรุงเทพแล้วหันไปจุ๊บเท่าเนี่ยลูก
ไป
ไปบายลูกบายจุ๊บเท่าเนี่ยจะว่ากินฮอดเท่าบ่
โอ้จักสิได้เจอจักปีเด้อบัดนี้
เท่ารู้นั่นสิบ่ได้อยู่แล้วมันเจ้าเด้ออยู่กรุงเทพเนี่ยเด้อ
ไปเดี๋ยวเด้อมาหาเจ้าเด้อเด้อ
เออ
ไปไป ไปเดือนไหน ปลายปี เออ ไปได้
จะไว้บายเท่าเด็กเนี่ย
หมวกกันน็อกมันสิ
อยู่หันก็มีอยู่ปะเพื่อนของอันเออ
นี่ สองอัน
ครบอยู่ดอก
เอาไปสองอัน คือว่าไปว่ามันมา
ไอ้เจ็บ
ไข่เป็ดเขาจะพา
ไปไปฝากน่ะเอาเหือเข้าไป
โอ้พวกเขาค้นมาไม่ใช่
คนไหนคนสะเนี่ย
เออ
ปะพี่น้องขึ้นเรือ อีแม่มาส่งหอดทั้งถ่าซื่อๆเนาะ มาแม่ทุง ไปกันเด้อไปกันเด้อบัดนี้
ไปดีเด้อ โชคดีอยู่ดีไม่แห้งเดินทาง
มาใหม่
เดี๋ยวก็มาแล้ววะ
มาแล้ว
โอ้ยนักแต่หน่อไม้ได้พี่น้องบ่ได้มีอีหยังเลย
หน่อไม้ไปฝาก เอฟ ซี
เออ
ดูพุ่นแหละ
ผักแว่นเนาะมีผักแว่น
เออ พาไปจอดทางเด้อ
มีหม่องจอดอยู่บ่ล่ะ
พาพาน่ะ
อันนี้เป็นปลาแดกปลาแมงเอาไห้เนาะพี่น้องปลาแดก
ไปเทียบ
ปลาเค็ม หันก็มีแต่หน่อไม้ ฮะ
กูแนมทางกูสิย่าง
เอามาพี่ทุ่งหนึ่งก็ได้
ก็หิวได้อยู่แต่ว่ากู
อยู่ได้อยู่บ่
เออ กูหันแนมทางกูสิย่างหม่องไหนดี กูสิย่างทางไหนดี
อยู่กรุงเทพบ่ได้มีจักสิให้เฮาย่างนะเดี๋ยวดุน
โอ้ย
เฮาได้พาย่างอ่ะ
ก็ย่างย่างจะมาได้ย่าง
เออสูตรกินธรรมชาติบ้านเฮา
กินธรรมศาสตร์ไปได้ได้
กินดิน ป้าที่นอนห้อง
เหยียบดิน
หนทาง
มือโน่นนี่กูงามปันยังเลย
อืม เปื้อนอันนี้ถ้า
เจอปีใส่แล้วก็สิถึงเลย
หน้าฝนก็จังซี่ได้พี่น้องบ่ว่าบ้านใดบ้านตั้งหลางบ้านนาคามเปื้อนเบิด
เฮาไปได้ที่ไหนนะคน
แม่น
คนลำบาก ทรมาน
บ้านเฮาบางปีกายถมทางอันนี้เบิดงบบักหลายๆเติบมันเนอะ ฝนตกมาแห้งเละคือเก่า
เฮ็ดคนสีอย่างเดียว
อืมเทคอนกรีตนะคือสิไคแน่ โพดโพหนทาง
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้สิไม่ถึงจะมีสินะ โอเค มองนี่
มาพี่ มาหิวไว้ ดีป่ะลูกนะให้ไว้ เอ้าแมว แมวไปหา
แมว
แมวไปล่ะ แมวอยู่เพื่อนนี่หวะ
เฮ้
ดีนะ
นี่
ป่าลุง
เพื่อนน้อง
ดีครับ
ได้ขา
ครับผม
ไอ้ผม
น้องอ้น
ยูโอ
เด็กดี
มิดดี
ขอบคุณครับ
ไอ้ครับ
ที่เข้ามา
ไอ้ชิงมา
ติดตาม
ไอ้เตี๋ยตามตามดำ
รับชม
ไอ้ชม
อ้นนะครับ
ไอ้ครับ
ขอบคุณครับผม เอาไปละ ขอบคุณครับผม <laughs> ไปแล้วพี่น้อง มือนี้เอารถน้องอันไปเนาะพี่น้องน้องอันก็เลยว่าสิไปโรงเรียนกับหมู่ ยืมรถน้องอันไปส่งพี่สาวหอด
อันอัน
ช่องเมก
อัน
ฮะ
อัน
เอาหยัง
มาอันนี้มาถือถือถุงให้แน่นะมามาจับถุงให้แน่
ผมขอสิจับให้ใช่ใช่
นี่นี่เอาใส่อีกถุงหนึ่งถุงหนึ่งเอาใส่หิวเอา
โอ้
นี่มาถือถุงนี่ถุงเปนี่ มาดูดซิป อืมนี่ดูดดูดซื้อซิปเอา
เออ
เดี๋ยวเอาตัวนี้ใส่
อ๋อ
โอเค อ่ะ
ป้ามีแต่หน่อไม้
นี่แต่หน่อไม้ เอารถน้องอันไปเนาะพี่น้องมื้อนี้
มีแต่หน่อไม้อะนะ
มื้อนี้เป็นมื้อวันศุกร์
เดิน ทางไกล
เดินทางไกลพี่น้อง
ไหวมอเตอร์ไซค์บอ
เดี๋ยวใส่ไว้
พอพอละ
สวัสดี
ไฟอันสิมาเอาไปโรงเรียนวันนี้ไปโรงเรียนก็ไป
ไปกับหมู่
อ๋อไปกับหมู่ อ่ะอ้นบ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะ
บายบายจุ๊บจุ๊บจุ๊บพอกโอ้ยจุ๊บเป็น
จุ๊บจุ๊บน้ำ
ไปจุ๊บก็เป็น
บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย เป็นว่าคนจีนขี่ได้เนาะ แวะเบิ่งหอยพี่น้องจานเท่าไหร่นี่
นี่โลหนึ่งนี่แปดสิบนะ
ห้าสิบ ห้า
นี่โลโลดตัวนี้
งานกันโลนึงคือแม่นคงคอยโหลด
เท่าไรก่อนตัวนี้นี่
แปดสิบ
นี่ก็โลหนึ่งแปดสิบคือกัน
จานนะลูก
แปดสิบ เจ็ดสิบก็บ่ได้บ่
บ่ได้
คันได้เจ็ดสิบสิเอาหลายๆโลเลย
บ่ได้เราขายแล้วมื้อเช้านี่สองโล
ลดอยู่บ่
อันนี้เท่าไรนี่
อ๋อ
ห้าสิบ
เฮ็ดปวกพี่น้อง
มันเบิดซ้ำละ
เบิดซ้ำแล้ววันนี้
เออ มันนั่นน่ะแต่มันหลายมื้อแล้วมันออกฝนตก
อาซีพอไหม
หอยอันนี้จักพันนี่ สาวพันพี่น้อง แปดสิบบ่นี่
เออโลหนึ่งนะ กายโลน้อยหนึ่งแล้วหารของห่าวค่ะ
จะติด
สิบวานนี่กายโลน้อยหนึ่งหนึ่ง
เบิ่งหากระดุมเหยาะมาบ่ให้เพิ่นเบิ่ง
โลนึงนะหันติดเรียบร้อย
สองสี่หก
อันนี้เขาเอิ้นว่าหอยหอมเนาะพี่น้องหอยหอมเป็นหอย
ของเฮาหันกายโลแล้วเฮาติดหวานนี่ มันเรือสอง
มันอยู่ในในภู
สี่ห้าหน่วย
เอานี่เนาะ
อืม อันนี้ได้ค่ะ
สามสิบ เลขของเฮากองละเศร้าโอ้ยจะเป็นสารหัว
นี่เด้สาวเผา
เอาอยู่นี่ก็ไปเอาอีกไปเบิ่งอยู่หันอีก
ตัวนี้เท่าไหร่นี่
นี่หวะ
เออ
อันละเช้านี่หกสิบเบิดนี่ฮะ
เบิด
เบิดนี่แหละหกสิบพัน
มาเศษ เบิดหันหกสิบพัน
เออสิเฮ็ดสามถง
เอาบ่หกสิบเบิดหัน
เอาหลอด
มีคนมักอยู่บ่หอยเดือ
ฮึกระแสแต่ว่าเฮ้อ
กระแสบ
อ้าวตกลงตกลงสิใส่ธงรถนี่บ่อยากกองนี่
ให้หาสิ
ลายเด้อเด้อพุ่น พุ่น
พอเอาอยู่ดอกเดืองพอเอาแต่ว่ามันย่านว่ามันบ่มีไผกิน
โอ้ย
เขาเจ้ามักกินหอยอันนี้ เขาจะสั่งมาว่าเอาหอยนี่
เขาแน่ฮะ
เอาอีแล้วเฮานี่
<laughs> อยู่ไอ <laughs> อยู่ไอแล้วกองกันแล้วก็บ่เอา
บ่เป็นหยัง
อุ้ยปลาปลาออกแล้วต้นนึงนี่
ป้าป้า
เอาเอาเอาเป็นธงนี่แหละง่ายดี
อืมนี่โลไปตัวนี้
ของเจ้าเหรอ
เออ
อันนี้แหละ อ่ะ
เบิดอยู่ว่านี่สิเอานี่เฮ็ด
ที่เอากระจานมานะสิปากกับปลา
สี่สิบ สอนธงอยู่บ่อ่ะ
กระจานเป่ากระจานเป่า
เออสอนทงให้ได้ได้แม่เอาอันนี้เขาสิเอาอันนี้เนาะสี่สิบเป็นตะวะ
พักมา ป้าออก
เจ็ดสิบห้าก็บ่ได้ว่าสิเอาว่าสองถาด แปดสิบพันพี่น้องเอ้ย ร้อยกว่าบาทร้อยกว่าๆอ้าวฝนก็ตกตกค่ำรถแล้วพี่น้องจอดรถไว้ข้างหน้า
อืมเขาไหนได้ใช่นะ
อ่ะอันหนึ่งซะ
คือจังว่า คือจังว่าสีแดงอืมบ่ได้
โอ้ต้องแสดงของคนละ
มาแวะอีกบ่อนหนึ่งพี่น้องเขาจะขายหลายหลายหอย
เออ
ครบ
เออครบ
มีแต่หอยเบิดนี่แหละพี่น้อง เออ มันกินอันนี้เนาะ ตัวนี้โลแปดสิบบ่นี่
แม่น
ป๊อดหน้านี่เป็นหน้าฝนเนาะพี่น้องมันหอยอันนี้ลายเลย
นี่เอาตัวนี้สองโล เอาตัวนี้สองโล ตัวนี้บ่ทันได้อันนั้นตัวนี้มาใหม่แปดสิบแปดสิบเอาโล
โลละแปดสิบ
อืม
ซื้อไปไทยวะนี่
อย่างละสอง
เราก็ซื้อไปไทยคือกัน เขาเจ้าก็ซื้อไปไทยคือกันพี่น้อง
ตัวนี้ครั้งแรกตัวนั้นมาในครั้ง เออแค่กระสอบเอาตัวเร็วเลยนะ เออไม่รู้
สัตว์ลาย ไปเลาะเบิ่ง เอาร้านไหน หลายอันนี้พี่น้องหอย
มากินอยู่นี่นี่เอาทุเรียนให้กิน
โลเท่าไหร่นี่
ก็นี่เจ็ดสิบล่ะ
ตัวนี้ค่ะ
แปดสิบหอยปากแดง
อืม
ตัวนี้หอยปากแดงเนาะ
แอน
เอานี่วะ
อืมอันนี้ละติ
เอาจะโล
ลดไหลวะเจ็ดสิบห้าไหลวะนี่
บ่ไร เพราะว่าเอ้ยขายเก่าสิบหอยปากแดง
แม่นบ่
ขายเอามาด้วยแปดสิบ
แปดสิบกับประมาณร้อยกว่าๆเนาะพี่น้องหนึ่งต่อหนึ่งโล แวะซื้อ อีกเนาะพี่น้องสองโล พอบ่ เป็นสี่โลอะไรอยู่หันซอง แล้วเราซื้ออีกซองเป็นสี่ พอแล้วเนาะ
มันมันเสีย
ซื้อเมื่อไทย
นั่นแหละเขาเอาเมื่อได้ได้เลย กูละสองสามโล นี่น้าไม่เอา
ตอนนี้เราก็ฮอดช่องเม็กแล้วพี่น้อง
ร้อยเดียวเดี๋ยวนี้ได้ทิศหนึงเลย อืม
ฮอดแล้ว
มันมีเงินโทรนะ ค่อยใส่แล้วค่อยมี
ก็โทษโทษไล่มาหาขอยเด้อคันฮอดฟังนะเด้อแอดล่ะ เฮาจ้างเลาะไปเนาะพี่น้องหนึ่งร้อยบาทโอ้ยเพิ่นขามไปแป๊บหนึ่งได้ร้อยหนึ่งฮะ
เขามาฮอดบ่
แม่น
อยู่สร้างอะไรดอกเครื่องเขา ให้เขาถ่ายอยู่นั่นนะ
เขาเขาถ่ายอยู่แถวนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเขาใช้เอื้อยคอยฝากมากก็เจ้าบัดดาวของให้เราใส่นี่มา
แล้วถ่ายอยู่หั่นแหละ
เออเดี๋ยวค่อยจะให้เอาค่อยจะเอาของใส่มาน้ำจับ
เออเจ้าไปจำบัตรที่เราเฝ้านี่ล่ะ
เออเดี๋ยวโทรก่อน
บอกเขาให้เขาถ่ายอยู่หั่นโลด
เออเออเดี๋ยวโทรหาเพิ่นก่อน
แจ้งใส่รถไว้สิมันสิบ่มีสัญญาณ
อันนี้เนาะพี่น้องจางรอเอาขี้ข้านหิวพี่น้องขั้นหิวมันก็เมื่อยเติมพะนะเพื่อเฮาสิ หิวไปจำวัดฟังลาวแล้วก็หิวไปฟังไทยเนาะพี่น้องมันก็ยากแน่เฮาก็เลยจางรอเอา มีหอยมีเส้นเพอนี่แหละพี่น้อง เอามาหมวกกันน็อก <laughs> พี่น้องสิได้พี่สาวสิได้ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยแต่คิดฮอดบ้านได้เนาะวันนี้เนาะ
อะไรคิดฮอดบ้านนะ
เห็นว่าเวลาเฮาอยู่บ้านเฮิงๆเฮาก็สิคิดฮอดบ้านได้พี่น้องวันนี้ โอ้สบายดีเด้อพี่น้องฮอด นี่เป็นนาด่านเนาะพี่น้องอยู่ฝั่งลาว เฮาจำฝั่งลาวแล้วเฮาก็ไปจำฝั่งไทยเนาะพี่น้อง
ยังอยู่ในรถเอามาใส่ แต่รอแน่ๆก็จะขึ้นรถเลย อะไรนี่
ปลดหมวกกันน็อกไว้
บ่ทันถึงเดือนสองเดือนที่เนาะลงมา
บ่บ่ใส่ได้อยู่ยังใส่ได้อยู่ซิม
เออนี่ใส่อะไรอยู่
เขาเจ้าขายซิมพี่น้อง แดดอันนี้เฮ้ยอยู่ปากเซ่ฝนตกห่ำ
ปีฉันเขาเขาเขาต้องเขียนยังบ่นี่
บ่ได้เขียนอิหยัง
เขาบ่ได้เขียนยังเลยบ่
เอาแต่อันนี้ไปยื่นเขาเอาเอาบัตรยื่นก่อนแล้วก็เงินหาเขาจำแล้วจังยื่นเงินใบสิบพันให้เขาเด้อ บ๊ายบาย
ยืนถ่ายอยู่อันนั้นก็ได้
อยู่ไส
มองนี้มองที่มันนี่มีอันนั้นเขาอันนี้ประเทศลุงไทยเรายืนถ่ายอยู่หั่นเลย
เขาย่านตำรวจเขาบ่ให้ขี่รถเขาไปติ เดี๋ยวข่อยไปถามตำรวจว่าขี่ขึ้นไปได้บ่แป๊บนึงเขาสิว่าเออไป โอเค ไปแล้วพี่น้อง แลดอันนี้ ฝั่งนั้นก็เป็นฝั่งไทยเนาะพี่น้อง ด่านช่องเมฆเอื้อยปีใหม่ขามเรียบร้อยขามแล้ว จำพาสปอร์ตขามไปเนาะพี่น้องแต่ว่าปีใหม่ยังถาเอาของ นี่เด้พี่น้องรอ แม่นบ่เด้ถ้าจำบ่ผิดเนาะรอที่เฮาให้เพิ่นสูบของไป บ่เคยไปไทยจักเทื่อ
โอเค
ถ่ายได้บ่
ฮะ
ถ่าย
เจ๊ยูทูบเหรอ
เออ ลงบ่ล่ะ YouTube <laughs> เอ้น่ะ น้องหมอบ่เคยเห็นจะมาแต่บ้านใดนี่เอ้ย
อยู่อันนั้นอยู่ มาแต่บรรทัดมาแต่สุขุมา
สุขุมะโอ้ก็ไกลเติบเลยเนาะ
ได้อยู่หกเจ็ดสิบพุ่นแหละ
หกเจ็ดสิบกิโลบ้านบ้านข่อยมาประมาณร้อยโลมาหาช่องเม็ก
อยู่ไส
อยู่บ้านนาคามอยู่สนะสมบูรณ์
นะคะนารา
มาส่งเอื้อย
เนาะ
เออ พี่น้องนี่เด้อฝั่งไทย <laughs> ฝั่งไทย เดี๋ยวเฮาถ้าเอาของกับเอื้อยเฮาเนาะพี่น้องเดี๋ยวเอื้อยเฮาสิเอาของมา เพราะว่ามื้อนี้มีลุงไทยเนาะพี่น้องลุงไทยจากฝั่งไทยเนี่ยเพิ่นมารับรับพี่นนท์อยู่ด่านซองแม็กนี่แหละเนาะพี่น้อง เพิ่นมารับก็ใครแน่ เฮาก็บ่ได้นั่งรถโดยสารเนาะพี่น้องเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวปีใหม่ถ้าเอาของ ใครก็
แล้วอยู่ข้างสนาสมบูรณ์
ข่อยบ่ฮู้จักตำรวจนะ คันตำรวจแถวปากเซ่ฮู้จักอยู่ พี่น้องตอนนี้เฮากะ อันนี้ส่งพี่สาวข้ามด่านเรียบร้อยเนาะแล้วก็สิได้เดินทางกลับเมื่อ บ้านพี่น้องแล้วก็ มื้อนี้เนาะก็โชคดีเนาะพี่น้องเพราะว่ามีลุงจากทางฝั่งไทยเนาะพี่น้องลุงไทยเนาะ ลุงไทยที่เพิ่นเคยส่งของให้ปีใหม่นั่นแหละพี่น้องเพิ่นมา ธุระอยู่อุบลพอดีพอดีพี่นุ่นก็เลย แล้วเพิ่นก็แวะมารับพี่นุ่นเลยพี่น้องมารับพี่นุ่นอยู่ด่าน ช่องแมกเนาะอยู่ฝั่งไทยอันไหนพี่น้องพี่นุ่นก็เลย ขาเมื่อกับลุงเพิ่นเนาะพี่น้องแล้วก็ลุงเพิ่นก็ซื้อขนมมาฝากพี่น้องขนมแล้วก็ ซื้อปลาน้ำเนาะพี่น้องปลาหมึกแล้วก็ผลไม้น้ำเนาะพี่น้องจังไรก็ต้อง ขอบคุณลุงไทยได้ๆเด้อพี่น้องขอบคุณลุงเพิ่นเนาะเพิ่น มาอุตส่าห์แบบว่ามารับพี่นุ่นฮอดด่านนะนะพี่น้อง ขอบคุณลุงหลายๆเด้อบ่ได้พ้อหน้าเพิ่นซ้ำพี่น้องบางอย่างนี่พี่มาย่างขึ้นไปฮอดหัวพุ่นแหละ แต่ว่าลุงเพิ่นก็บ่ได้ย่างลงมาก็เลยบ่ได้เจอกันพี่น้อง ตอนนี้ก็ใกล้สิเที่ยงแล้วปะ เดี๋ยวเฮาเดินทางกลับเมื่อบ้านของเฮากันเลย พี่น้องสิได้ลาละลาลานช่องเมกแล้วพี่น้อง ปะ เดินทางกลับบ้านด้วยรถจักรของเฮาเนาะ จากจากนี้เมื่อบ้านก็ประมาณเก้าสิบกิโลพุ่นละพี่น้องเก้าสิบกิโล ปะ ขากลับเมื่อเนาะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ใกล้สิฮอดบ้านแล้ว หลังจากที่ ขี่รถมาโดนเติบพี่น้อง ขี่รถมาประมาณเก้าสิบกิโลเนาะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสองพี่น้องบ่ายสองมาท่านได้กินข้าวเที่ยงก็เลยแบบ แวะซื้อข้าวก่อนพี่น้อง แวะซื้อข้าวอยู่ร้าน ข้างทางเนาะ แต่ก็ อันนี้จากนี้ไปหาบ้านนี่ก็ประมาณ สี่ห้ากิโลนี่แหละพี่น้องก็ใกล้สิฮอดแล้ว แวะตลาดเนาะซื้ออันนี้มักพริกกับ ซื้อเพอมาให้แม่น้องอัน นุ่งส่งอยู่บ่
บ่
อย่าหือขึ้นเด้ออ้นเอ้ย
โอ้ยยุงกัดโอ้ยเปื้อนเปื้อนขุนหมวกนอน
มาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง
สบายดีสบายดีกว่าติ
อดีปาลุงนะ
แม่แม่พาสบายดีสบายดีพี่น้อง สบายดีป้าลุง
มีขนมมาฝาก
สบายดี สบายดี
นี่
เฮ้ยเฮ็ดจะได้เอา
เฮ็ดจะได้เอาเฮ็ดจะได้เอา
เฮ็ดจะได้เอาขนมเฮ็ดจังได้เอาเฮ็ดจะได้เอา
ขนมลุงไทยได้นี่เราฝากมาให้นี่เราฝากมานี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ลุง บอกลุงกันที่ขอบคุณครับลุง
ขอบคุณครับลุงก่อนขอบคุณครับ
ลุง อ่า อ่ะ เดี๋ยวไปแบ่งกันกับไอ้นิ้วน้ำขนมลุงไทยฝากมาให้ ให้ได้เฟอ
เปิดไต
เดี๋ยว อันนี้ก่อนพี่น้อง กินเขาก็ จังสีเมื่อสื่อเขามา แวะสื่อเขา กล่องมาพี่น้อง สามสิบพัน ห้าสิบบาทเนาะ ไปเข้า
ไปเข้าเข้าเข้าบ้านไปเข้ามาเข้ามา
ฟ้าพี่น้องหอด หอดหน้าค้ามแล้ว หลังจากแบกเพื่อนน้องอุ่นแป๊บหนึ่งเนาะแล้วก็มา มืดฟ้ามืดฝนพี่น้องคือฝนสิตกคือพายุเขานี่ฟ้าทุก แล้วก็สิได้จบคลิปไปแค่สมีเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุณขอบใจที่เขามาติดตามรับชมเด้อก็ขอบคุณลุงไทยเนาะ ที่เพิ่นฝากของมาให้พี่น้องฝากมากับหล่อ ของหมักได้หลายหนึ่งพี่น้องมาจากหมากใหม่มาจากอีหยังแล้วก็มารับพี่นนท์อีกเนาะพี่น้องขอบคุณลุงไทยได้หลายเด้อ เรือจากขามาแล้วพี่น้อง แล้วก็สิได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องบ๊ายบาย